อุดพระพุทธสูงเด่นได้เป็นปราชญ์ รูปสะอาดมีพลังดังเหินหง ศิลาจารย์คุณวุฒิสุทธิพงศ์ ทั้งหวานวงมีมากไม่ยากจน เจริญสุขด้วยวิชาปัญญาช่วย ฤทัยอวยปันทานเที่ยวหวานผล ทั้งหนุ่มสาวเฒ่าแก่และฝูงชน ใจกุศลทรัพย์สินไม่สิ้นคลาย ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่าน ชาวลัคนาราศีธนูในรอบเดือนกันยายนนี้ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดี เพราะมีดาวพระเคราะห์ที่จตุโกณถึงตนุลักษ์ และการตรีโกณถึงภพเรือนสำคัญ อันมีดาวพระศุกร์และดาวพระพุธ ที่เดินโคจรดีในรอบเดือนสองเดือนนี้เป็นอย่างมาก ตลอดจนถึงประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานี้ ดาวพระพุธก็เป็นเกณฑ์พินทุบาท เหมือนดาวที่ได้ตำแหน่งนิจ แต่ก็เป็นสิ่งที่ผ่านมาและก็ผ่านไป ทั้งในเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจ ความโศกสัน หรือความไม่ราบรื่นในวิถีการดำเนินชีวิต ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนู ได้ประสบพบเจอมาตลอดปีสองปีนี้อยู่แล้ว ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดี สถิตที่ภพเรือนอริตั้งแต่กลางปีนั้น ก็แสดงถึงเรื่องความหนักอกหนักใจความเครียด ทั้งเรื่องครอบครัว คู่ครอง และภาระที่สารวันพันตูเข้ามาในห้วงชีวิตของชาวธนูทุกๆท่าน และเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดี สถิตที่ภพเรือนอริ ก็พึงระวังในเรื่องของสุขภาพ โรครุมเร้า ตลอดจนถึงการล้มป่วย หรือเจ็บป่วยไข้ได้ ซึ่งชาวลัคนาราศีธนูในรอบปีนี้ ก็ถือว่าดาวพระเสาร์ก็ยังสถิตอยู่ในภพเรือนที่ให้คุณ ที่มีความประสบความโชคดีความเจริญก้าวหน้า ในต่างถิ่นต่างแดน การเดินทางไกล ซึ่งอันว่าพระราหู เป็นดาวพระเคราะห์แห่งการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง และความผันผวนในภพเรือนนั้นๆ ซึ่งในภพเรือนพันธุนี้ ก็อันว่าชาวธนูหลายๆท่านนั้น มีเกณฑ์ในเรื่องของการย้ายที่อยู่ ที่อาศัย การโยกย้ายปรับเปลี่ยนสถานที่เพื่อความเจริญของเจ้าชะตา ซึ่งชาวลัคนาราศีธนูในปีนี้ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีในเรื่องของการหารายได้ การเข้าสังคม ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก งานสาธารณะ ตลอดจนถึงการเจรจาติดต่อการประสานงานกับคนหมู่มาก ซึ่งดาวพระเสาร์ที่สถิตเป็นนรอุดมเกณฑ์ ในตำแหน่งภพเรือนสหชะ ถึงแม้จะเป็นธาตุคู่ศัตรู เป็นการไม่เข้ากันด้วยธาตุนั้น ก็แสดงถึงความเหน็ดเหนื่อยเรื่องภาระต่างๆของชีวิต แต่เกณฑ์ที่ดาวพระเสาร์สถิตเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าทำให้ชาวธนูนั้น เป็นคนที่มีความสามารถมาก ทั้งในเรื่องของการบริหาร การดูแลเอาใจใส่ และความพยายามความมานะอดทนที่สูงมากๆ ซึ่งชาวลัคนาราศีธนูในรอบปีนี้ หากธุรกิจหรือธุรการ อันเป็นวิชาชีพของท่าน มีอันต้องจบลงหรือเกิดความวิบัตินั้น ก็ถือว่าเป็นปีที่ทำให้ชาวลัคนาราศีธนู ได้ความแข็งแกร่งมากขึ้น อันเป็นการเรียนรู้จากความผิดพลาด และเพศภัยศัตรูที่อยู่รอบตัวของท่าน ก็ถือว่าเป็นยาชูกำลังที่ดี ในการที่จะทำให้ชาวธนูทุกๆท่านนั้น มีประสบการณ์ที่จะต่อสู้และบากบั่นในอนาคตการเบื้องหน้า ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวมฤตยูเข้ามาสถิตร่วมกับดาวตนุรักษ์ที่ภพเรือนอรินี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ในเรื่องของการชนะศัตรู ความมุ่งมั่นความเด็ดเดี่ยวในชีวิต แต่การที่ดาวมฤตยูมาสถิตที่ภพเรือนอริร่วมกับดาวตนุรักษ์นั้น ชาวธนูก็ต้องระวังในเรื่องของความแข็งกระด้าง ในเรื่องของการไม่ยอมคน ถึงแม้โชคจะเข้าข้างลัคนาธนูหรืออย่างไรนั้น ก็เป็นอันระวังในเรื่องของการขัดใจผู้อื่น การมีปฏิสัมพันธ์ที่หักร้าง หรือการหักด้ามพร้าด้วยเขา และประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้น ดาวเกตก็คือดาววิญญาณธาตุ โคจรเข้ามาสถิตทับตนุรักษ์ที่ราศีธนู ก็ต้องพึงระวังในเรื่องของการคิดมาก การละเมอเพ้อพบเพ้อฝัน ในห้วงจิตใจของตน และดาวพระอังคารนั้นก็เพิ่งมาสถิตภพเรือนปัตตนิ เล็งตนุรักษ์ ดาวพระอังคารที่สถิตอยู่ในภพเรือนปัตตนิในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าดีในเรื่องความรักความใคร่ ตลอดจนถึงกิจการการงาน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน การติดต่อธุรกิจการเป็นนายหน้า การแสวงหากำไร ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนู มีความมุ่งมั่น มีความเด็ดเดี่ยวเป็นอย่างมาก ซึ่งดาวพระอังคารทำการจตุโกณถึงภพเรือนสำคัญ ก็คือภพเรือนพันธุ ภพเรือนกัมมะ และจตุโกณถึงภพเรือนตนุถึงลัคนาของท่าน จึงทำให้เดือนที่ผ่านมานี้ ชาวลัคนาราศีธนู ถือว่ามีความขยันขันแข็งเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการซื้อมาขายไป การทำยอดขาย หรือการบริหารจัดการบริวารลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือผู้ปกครองของท่าน ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอยู่พอสมควร ซึ่งตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมานี้ ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะทำการสถิตที่ภพเรือนกัมมะที่ราศีกัน โบราณอาจารย์ท่านว่า ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ กิเลสสมบัติให้ทายศุกร์ ในเมื่อดาวพระอาทิตย์สถิตกลุ่มร่วมกับดาวศุกร์ที่ภพเรือนกัมมะ และทำการจตุโกณถึงภพเรือนสำคัญ อันมีภพเรือนปัตตนิภพเรือนพันธุ และถึงลัคนาของท่านนั้น ชาวลัคนาราศีธนู ก็จึงมีเกณฑ์ในเรื่องของการรับงาน การสร้างผลงานชิ้นใหญ่ ตลอดจนถึงการโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพระอาทิตย์มาสถิตที่ภพเรือนกัมมะ กลุ่มร่วมกับดาวพระศุกร์เป็นคู่สมพล และทำการจตุโกณถึงลัคนานั้น ก็ถือว่าเป็นตัวกระตุ้นโชคลาภและความสำเร็จอันได้มาจากการอุปถัมภ์การค้ำชู การช่วยเหลือการชี้แนะ แต่ก็พึงระวังในเรื่องของความวู่วาม การถือยศถือเกียรติถือศักดิ์ถือศักดิ์ศรี ในเมื่อดาวพระราหูทำการเล็งที่ภพเรือนกัมมะ อันมีคู่สมพลนั้น ก็ถือว่ามีก็ถือว่ามีพลานุภาพในความลุ่มหลงมัวเมา อันจะทำให้บดบังสติปัญญาและความรู้ได้ และการโยกย้ายของดาวพระศุกร์ โคจรสถิตเป็นเกษตราธิบดีที่ราศีตุล ประมาณวันที่ สิบแปด กันยายนนั้น ก็ทำให้เกิดจันทรุปราคาบางส่วน ในแถบเขตอเมริกาเหนือ หรือทวีปอเมริกา แต่เกณฑ์ที่เกิดราหูอมจันทร์ในรอบกลางเดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองในรอบปี ซึ่งชาวลัคนาราศีธนูนั้น ต้องมีสติในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการบริหารธุรกิจ ครอบครัว ตลอดจนถึงตำแหน่งหน้าที่ จึงพึงต้องมีความสม่ำเสมอ ที่เป็นมาตรฐานของชีวิตให้ดี ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพระราหูทำการเล็งกับดาวพระอาทิตย์ ในรอบหนึ่งปีนั้น ก็แสดงถึงเรื่องการบดบัง การอับแสง หรือการล้มลุกคลุกคลานในสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นได้ ซึ่งในรอบปลายเดือนกันยายนนี้ ดาวพระศุกร์ก็สถิตเป็นเกษตราธิบดี ที่ราศีตุล ก็ถือว่าได้มาตรฐานในเรื่องของความเข้มแข็ง และเกิดความพูนสวัสดิ์ในวิถีชีวิตเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพระศุกร์สถิตเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนลาภะ แต่ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนอริ ตามหลักเกษตรเรือนแฝดนั้น ก็แสดงถึงเรื่องมิตรสหาย เพื่อนฝูงญาติมิตร ให้การสนับสนุนส่งเสริม ตลอดจนถึงการให้ประโยชน์ การชี้แนะแนวทางที่ควรที่เป็น อันจะเป็นลู่ทางให้ท่านเกิดความเจริญ และความมั่งมีในภายภาคหน้า แต่อันที่ว่าดาวภพเรือนอริ เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรเรือนแฝดนั้น ก็ถือว่าต้องระวังในเรื่องของการเสี่ยงโชค หรือการพนันขันตอกใดๆนั้น ก็พึงระวังในเรื่องของการขาดทุน ซึ่งอาจจะเป็นเหตุและปัจจัยในเรื่องของหนี้สิน การขัดผลประโยชน์ ตลอดจนถึงการชักจูงไปในสิ่งที่ชั่วได้ ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนลาภะ เป็นเกษตราธิบดีนั้น ภพเรือนลาภะก็แสดงถึงคนที่เป็นมิตรสหายไมตรี ตลอดจนถึงคนที่ห่วงใยท่าน คนที่คอยค้ำจุนช่วยเหลือ ฟูมฟักท่าน ซึ่งในเกณฑ์ที่มีดาวภพเรือนอริ มาสถิตร่วมเป็นเกษตรเรือนแฝดนั้น ก็จึงอาจมาในรูปแบบของอุปสรรค หรือเพศภัยที่มองไม่เห็น ซึ่งชาวลัคนาราศีธนูนั้น ถือว่าเป็นผู้ที่มีปัญญา เป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ ในเมื่อประสิทธิ์ประสาทหลักวิชา และประจักษ์ในองค์ความรู้ความสามารถของตนนั้น ก็ทำให้ลัคนาราศีธนู สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรค และเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้ จึงเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีธนูหลายๆท่านนั้น ในรอบเดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมนั้น เป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้พักรบ มีเรื่องวุ่นวายอุตลุด หัวหมุนไปหมด ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพระเคราะห์ต่างๆ โยกถึงลัคนา ทั้งการจตุโกณและการตรีโกณถึงภพเรือนสำคัญนั้น ก็ถือว่าทำให้ชาวลัคนาราศีธนู ที่สารพันพันตูกับความเครียดความกังวล การคิดมาก ในทุกๆบริบทของชีวิตอยู่แล้วนั้น ก็ยังต้องมาเจอในเรื่องของงานหนัก งานยาก ตลอดจนถึงการแบกรับภาระของผู้อื่น ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวตนุรักษ์ สถิตอยู่ที่ภพเรือนอริตั้งแต่กลางปีนั้น ก็ถือว่าเจอแต่เรื่องหินๆอยู่พอสมควร ผสมลงกับเกณฑ์ที่ดาวพระพุธเป็นพินทุบาทที่ภพเรือนสุภะ จึงเป็นห่วงที่ใครๆก็อยากจะให้กำลังใจชาวลัคนาราศีธนูกันทั้งนั้น ในเมื่อดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดี ที่ราศีตุลภพเรือนลาภะ ก็ถือว่ามีพระเอกขี่ม้าขาว ทำให้ชาวลัคนาราศีธนู มีความใจชื้นความอิ่มเอิบใจขึ้นมาบ้าง ความเป็นเกษตราธิบดีของดาวพระศุกร์นั้น ก็ให้ในเรื่องของความสุข ให้ในเรื่องของการเงิน ที่แสดงออกในเรื่องของความสุขความอิ่มเอิบใจ ดังคำประพันธ์ที่บุรพาจารย์ได้กล่าวไว้ว่า สุขเกษตรห่างเหตุมีเขตที่ ใจอารียศถาจิตกล้าฝืน จะเป็นนายหรือขายค้าหายั่งยืน ทั้งผู้อื่นและญาติมิตรติดต้องใจ ก็ถือว่าเป็นห้วงระยะเวลา ที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้น หากไม่ทำการใดที่เกิดความช่อฉน การหมกเม็ด หรือการมีลับลมคมใน ในการดำเนินวิถีชีวิตของตนนั้น ก็ถือว่าจะผ่านห้วงระยะเวลาเหล่านี้ไปได้ อันดาวพระอังคาร อยู่ที่ภพเรือนปัตตนิ ทำการเล็งที่ดาวพระเกตุที่ภพเรือนตนุรักษ์นั้น ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของคนจับผิด หรือการจับจ้องจับตาดูเจ้าชะตาเป็นพิเศษ ฉะนั้นเหตุและอุปสรรคเพศภัยทั้งหลายจะมาในรูปแบบใดก็ได้ และเกณฑ์ใหญ่ในรอบปลายเดือนกันยายนนี้ ก็ถือว่าดาวพระพุธ ทำการสถิตโคจรที่ราศีกันภพเรือนกัมมะ การที่ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนกัมมะ และเป็นทั้งมหาอุดนั้น ก็ถือว่าเป็นห้วงระยะเวลาที่ดาวพุธ มีความสูงส่ง มีพลังอำนาจมากที่สุดในภพเรือนนั้นๆ การที่ดาวพุธเป็นมหาอุดนั้น ก็ถือว่ากำลังของดาวพระพุธ มีความสูงส่ง และมีพลังอำนาจมาก ซึ่งก็กลุ่มร่วมกับดาวพระอาทิตย์ ที่สถิตอยู่ก่อนแล้ว การที่ดาวพุธกลุ่มร่วมกับดาวพระอาทิตย์นั้น ก็แสดงถึงหน้าที่และตำแหน่ง ที่ได้รับการพัฒนา การช่วยเหลือการอนุเคราะห์ ตลอดจนถึงความสำเร็จในการติดต่อการเจรจา การทาบทามการพูดคุย ซึ่งดาวพุธเป็นมหาอุดนั้น ก็แสดงถึงความเป็นปราชญ์ ความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องในทุกๆเรื่องในการกระทำของเจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ซึ่งเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีธนู ทำการจตุโกณถึงดาวพุธ และภพเรือนพันธุ ซึ่งมีดาวพระราหู และภพเรือนปัตตนินั้น ก็แสดงถึงเรื่องหลักฐาน การได้งาน การได้เซ็นสัญญา หากมีโครงการหรือโปรเจกต์ใดๆนั้น ก็แสดงถึงความสานต่อ การเพิ่มมูลค่า ของชิ้นงานของท่าน ซึ่งก็มาจากความเอกอุอุดมปัญญา ตลอดจนถึงความเฉลียวฉลาดของเจ้าชะตา และเกณฑ์ที่ดาวพุธโคจรสถิต ที่ภพเรือนกัมมะ ที่ราศีกัน ถึงแม้จะเป็นเกษตราธิบดีนั้น ก็ถือว่ามีดาวพระราหูเล็งในภพเรือนนี้ ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรู ในเรื่องของการขัดผลประโยชน์ การเอารัดเอาเปรียบ การล่อลวง การโกงกินการทุจริตบิดเบือน ติดสินบน ก็จึงเป็นห้วงระยะเวลาที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้น จะต้องเลือกคบคนที่ควรคบ เลือกสมาคม กับเหล่าสมาคมที่คบได้ ซึ่งเกณฑ์และปรัชญาของชาวลัคนาราศีธนูนั้น ก็คือศัตรูเป็นยาชูกำลังที่ดี และชาวลัคนาราศีธนูนั้น เป็นราศีที่รับมือในเรื่องเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี จากการตรวจดาวพระเคราะห์ในรอบเดือนสองเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีธนูถือว่าไม่มีปัญหาใดๆที่รุนแรงกับชีวิตเท่าไหร่นัก ก็พึงระวังแต่ดาวมฤตยู ที่จะมาสถิตที่ภพเรือนอรินี้ ประมาณเจ็ดปี ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวมฤตยูมาสถิตที่ภพเรือนนี้ ก็ถือว่าเป็นภพเรือนกระดุมพระของดวงโลก และดวงเมืองไทย ก็จะมีความผันผวนการเปลี่ยนแปลง ความไม่เป็นปกติในเรื่องของการเงินในเรื่องของการคลัง ซึ่งหากจะกล่าวถึงความเป็นชาวลัคนาราศีธนูนั้น ก็พึงระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ โรคประจำตัว ตลอดจนถึงความเครียด การคิดมาก ซึ่งจะทำให้ประสาทและการรับรู้ของเจ้าชะตานั้น อาจจะเกิดความบกพร่องขึ้นมาได้ ซึ่งไม่มีใครและผู้ใดนั้นอยากให้เกิด ซึ่งการไม่มีโรคก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐอย่างหนึ่ง ซึ่งชาวลัคนาราศีธนูในเกณฑ์ที่ดาวมฤตยู มาสถิตที่ภพเรือนอรินี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ในเรื่องของลาภผล ในเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำจุน ตลอดจนถึงการมีดวงเด่นหรือโชคฟุกๆในรอบเจ็ดปีนี้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนู จงมีแต่ความโชคดี ตลอดเดือนกันยายนนี้ จนถึงเดือนตุลาคม ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดนั้น ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ความปรารถนาทุกประการ และขอให้การดำเนินชีวิตนั้น ขออย่าให้มีโรคมีภัย อย่าให้มีทุกข์ อย่าให้มีโศก ตลอดจนถึงเพศภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มากล้ำกลายในชีวิต และขอให้กิจการการงานและการอาชีพของท่านนั้น จงมีแต่ความสะดวก ความสถาพร ความรุ่งเรือง ความมั่งมี ความร่ำรวย และความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ตลอดจนถึงความเกษมเปรมปรีในจิต และความสุขในใจ เพื่อให้เกิดประสิทธิโชค ประสิทธิชัย และประสิทธิผลในชีวิต ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนั้น จงมีแต่ความโชคดี สวัสดีครับ